สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นลูกบีบีกัน ขนาด น้ำหนัก 0.25 นะฮะ ขอย้ำว่า จุด25 นะครับ จำนวน 3,000 นัด อันนี้เป็นของที่ผมซื้อมาจากงานBB International BB Gun Fair นะฮะครับ2023 นะ ซึ่งได้ราคาดีมากแบบคนนำเข้ามาเองแบบ เนี่ย 3,000 นัด ลูกขนาดจุดสอง ลูกขนาดจุด 0.25 นะฮะ ซึ่ง140 บาทเองครับ ไม่ได้แพงครับ เพราะว่าปกติผมจะใช้เป็นตัว 0.20 นะฮะ ผมให้ตัวเป็นตัว 0.20 นะฮะ อันนี้ฮะ ใช้เป็นตัว 0.2 0.20 ซึ่งมันก็ดีนะ อันนี้ 4,000 นัด อันนี้ซื้อที่เมกาพลาซ่า แต่พอดีว่าผมใช้ปืนKJ Work MK1 เนี่ย ซึ่งมันเวลาเราใช้กระสุน 0.20 เนี่ยมันบางทีมันจะปลิวเพราะปืนมันแรงไงฮะใช่ไหมอย่างเงี้ยบางทีปืนมัน แรงมากนะฮะ ปืนมันแรงมากแล้วคนขายเขาบอกว่าให้ ไปหากระสุนเป็น 0.25 แต่พอดีไม่ได้หาเพราะมันแพง พอดีได้มาได้งานเขาเรียกว่าที่งาน BB International BB Gun Fair เนี่ย2023 ก็เลยซื้อมา เดี๋ยวไปลองกันดีกว่านะครับ ทำการบรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับ 0. อุ้ย ทำการบรรจุเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้นะฮะตัว 0.0.25 นะครับ ฮะใส่เดี๋ยวใส่กับปืนแล้วนะฮะนะฮะ ลูกมีน้ำหนักมากกว่า 0.20 นะฮะ เห็นนะฮะ ใส่บรรจุแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราทำการยิงกันนะครับ ยิงกันครับ อันนี้กระสุน 0.25 นะครับ ไม่ใช่ 0.20 นะฮะ เล็งกันที่เป้าครับนะฮะ อุ๊ยเห็นชัดไปเลยครับท่านผู้ชมมันจะเข้าแม่นมากเลย คือถ้าเป็น 0.20 นี่กระสุนมันมาจะปลิวเหมือนที่คนขายเขาบอกเป๊ะเลย โอ้ยแบบแม่นมากเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เฉียงไปหน่อยโมมากไปหน่อยครับเดี๋ยว ก็กลุ่มมากครับ เพราะว่าถ้าผมใช้กระสุนบีบีกันธรรมดาเนี่ย 0.20 เนี่ย มันจะแบบไม่เกาะกลุ่มอ่ะ อันนี้แบบเห็นชัดเลยไม่น่าล่ะคุณขายบอกว่าให้ใช้ 0.25 สำหรับ KJ Work MK1 นะครับ เพราะ มันแรงไง โอ้นี่เป๊ะเลยโอ้นี่ อันนี้เดี๋ยวถ่ายกันก่อนเดี๋ยวขอถ่ายก่อนฮะเนี่ย กระสุนจะไม่ปลิวนะฮะ มันจะเกาะกลุ่มนะฮะ เพราะตอนที่ผมใช้กระสุน 0.2 น้ำหนัก 0.20 เนี่ยมันจะแบบกระจายหมดเลยถ้าให้ผมยิงแม่นนะ อันนี้คือ เพราะปืนมันแรงไง แล้วมันแบบมันจะชอบปลิวไง นี่ดีว่าซื้อจากงานนี้มาเนี่ยแบบ ราคาไม่แพงด้วย โอ้ยิงสนุกขึ้นเยอะเลยครับเพราะมันแม่น สนุกมากครับ สนุกมากจริงๆเลย ศูนย์หมดแล้ว แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเห็นความแตกต่างมากระหว่างการใช้กระสุนจุดน้ำหนักบีบีกัน 0.20 กับ 0.25 นี่เห็นชัดเจนแล้วสำหรับปืนรุ่นเนี้ยเพราะว่ามัน 450 FPS ไงมันแรงแล้วกระสุนมันชอบปลิวแล้วดูกันครับ นี่นะฮะ ยิงไปไม่กี่นัดเนี่ยคือมันก็ข้างจะเกาะกลุ่มตรงกลางนะฮะเห็นชัดเจนแล้วว่ามันยิงง่ายขึ้นเยอะเมื่อก่อนมันจะกระจายหมดเลยไม่ใช่ไม่แม่นนะแต่มันกระสุนมันปลิวอะนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ